สวัสดีค่ะ ดิฉันนางกิติมาธีรสรเดช เป็นคุณครู ในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนนวมินทราชินูทิศหอวังนนทบุรี ตลอดระยะเวลา 32 ปี ที่ทำการเรียนการสอนนักเรียน ดิฉันสอดแทรกคุณธรรม จริยธรรมให้กับนักเรียน ในส่วนของการเรียนการสอน หน้าที่หลักของคุณครูก็คือการสอนนักเรียน สอนนักเรียนทั้งตัว ไม่ได้ให้ความรู้แต่นักเรียนอย่างเดียว ซึ่งดิฉันจะสอดแทรกนักเรียนในเรื่องของจิตอาสา เช่น นำนักเรียนทำจิตอาสา เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม นำนักเรียน ทำจิตสาธารณะอย่างเช่น คลินิกวิทยาศาสตร์ พี่สอนน้อง โดยให้เขารู้จักการเสียสละเบื้องต้น เสียสละเวลาในการสอน ใช้เวลา ให้เกิดประโยชน์ นอกจากนั้นในรายวิชาที่ดิฉันดูแลก็คือสมุนไพร ดิฉันได้นำความรู้ของตนเอง ถ่ายทอดให้กับนักเรียน ในส่วนของนักเรียน ดิฉันมอบความรักความอบอุ่น ความอ่อนโยน เพื่อให้เขาได้สร้างนวัตกรรมในสิ่งที่เขาชอบ สิ่งที่ดิฉันได้จากผลงานของนักเรียนก็คือน้ำมันเหลืองราชพฤกษ์ ซึ่งเป็น นวัตกรรมที่ เด็กๆสร้างขึ้นมา โดยนำสมุนไพร ที่ได้ ไปมอบให้กับ คนชรานะคะ ก็คือ บ้านพักคนชรามูลนิธิ มิตรภาพสงเคราะห์คนชราหญิงติวานนท์ ในส่วนของความรักเบื้องต้น จิตใจที่อ่อนโยนของเด็ก ดิฉันคิดว่าเมื่อดิฉันวางหินก้อนแรกได้ถูกต้อง หินก้อนถัดไป ก็จะทำให้เด็ก ได้รู้ถึง การมี สิทธิ การมีเสรีภาพ ความรัก ต่อชาติบ้านเมือง หรือ ความมั่นคงในจิตใจ ที่เขาจะคิดดีคิดถูก และดิฉันเชื่อว่า ความรักความเมตตาที่ คุณครูมีต่อเด็ก และเด็ก ก็นำความรักและความเมตตานั้น ไปสู่เพื่อน ไปสู่ครอบครัว และ ไปสู่สังคม ขอบคุณค่ะ